อ้าวมีซาแดสาวของแดสาว
เฮ้ยเจ้าบอเดินกลับมาครับแล้วก็พบว่ามีซากไดโนเสาร์อยู่ ฮ่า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 ฝีมือของข้าเองล่ะ ข้ากินเจ้าไดโนเสาร์พวกนี้เองตอนนี้รถแม็คโครสองคันครับ แล้วก็คันที่สามครับโอ้โหมากันโอ้โห จัดการเจ้าไดโนเสาร์ครับตุกตักตุกตักอ้อแย่แล้ว เจ้าไดโนเสาร์หัวขาดไปแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนๆมา
วันนี้เราจะมารีวิวอะไร
รีวิวรถก่อสร้างสู้กับรถแม็คโครกับรถเกรดกับรถทุกไฟ
เฮ้ยเราจะมารีวิวรถก่อสร้างต่อสู้กับไดโนเสาร์ ใครจะเป็นฝ่ายชนะเนี่ย ในขณะที่เจ้าบอกำลังกินอาหารอย่างมีความสุขนั้นเงียบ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  ก็มีไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง มาเฮ้ย นั่นมันคือเจ้าไตรเซราทอปส์นี่นะ มามากินอาหารด้วยกันเร็วมาทางนี้เลย อ้าวแล้วทั้งสองตัวครับก็เกิดการต่อสู้กันครับเอาเขามาชนกัน โอ้ตอนนี้เจ้าบอได้เปรียบครับโอ้ลุกลับลุกลับลุกลับโอ้โห มันเป็นการต่อสู้ที่สนุกสนานมากครับตื่นเต้นเร้าใจกันเลยทีเดียวและแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวมาช่วยครับ นอกจากเจ้าบอกับเจ้าไตรเซราทอปส์
หยุดหยุดหยุด
อ๋อ พาราโลซอโลฟัสก็บอกว่าหยุดเถอะอย่าสู้กันเลย จะสู้กันไปทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็เจ็บตัวเปล่าๆไปกินอาหารกันเถอะ
อ้าวมีซาแดสาวของแดสาว
เฮ้ยเจ้าบอเดินกลับมาครับแล้วก็พบว่ามีซากไดโนเสาร์อยู่ ฮ่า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  ฝีมือของข้าเองล่ะ ข้ากินเจ้าไดโนเสาร์พวกนี้เอง ไม่มีใครจะมาจัดการข้าได้หรอก
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ยแย่แล้วครับโอ้เจ้าบอก็วิ่งหนีไปครับไปตามรถแม็คโครมาครับตอนนี้รถแม็คโครสองคันครับ แล้วก็คันที่สามครับโอ้โหมากันโอ้โห จัดการเจ้าไดโนเสาร์ครับตุกตักตุกตักอ้อแย่แล้ว เจ้าไดโนเสาร์หัวขาดไปแล้วว้ายเปา ไดโนเสาร์ทำไมหัวขาดเนี่ย
คือ
เออเนื่องจากว่าโดนรถแม็คโครขุดไปครับเจ้าไดโนเสาร์ก็หัวขาดไปอีกหนึ่งตัว
นะคะได้รถก่อสร้างคันใหญ่
อ๋อเจ้าบอกก็วิ่งกลับมาด้วยความดีใจครับเนื่องจากว่ารถก่อสร้างทั้งสามคันนั้นช่วยจัดการเจ้าไดโนเสาร์ได้แล้วเอ้ย เย้ และแล้วตัวแม่มันก็เดินมาครับ และมันจะทำอะไรตัวแม่มันมาทำอะไรเนี่ยเปา
มาต่อสู้
โอ้ตอนนี้ครับเป็นการประจันหน้าครับเจ้าไดโนเสาร์โกรธแค้นที่ ไดโนเสาร์ถูกจัดการด้วยรถแมคโครรถตักแล้วก็รถเกรดครับ
ป้าป้า อะไรที่สุด
โอ้ตอนนี้ เจ้าไดโนเสาร์ก็มาช่วยครับโหแล้วก็เสกหัวออกมาได้ด้วยเหรอ เฮ้ยตัวนั้นอะ หัวมันออกมาได้ไงอะ อ่าตอนนี้ ไดโนเสาร์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับ การต่อสู้ระหว่าง makro นะครับรถดั้มรถตัก ใครจะเป็นฝ่ายชนะเชื่อตอนนี้การต่อสู้เริ่มขึ้นแล้วครับ makro เริ่มนำไปก่อนว้าไดโนเสาร์ตายไปหนึ่งตัวครับ ถัดไปครับโอ้โห รถดั้มครับกระทืบไดโนเสาร์ครับนอนสลบไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ เกตครับเกตเกตโอ้โหเอาไดโนเสาร์เวียงไปครับ ตอนนี้ไดโนเสาร์สู้รถไม่ได้เลยครับ เย่ตอนนี้ครับเจ้าวัวก็เป็นฝ่ายชนะ แล้วก็เสกหัวขึ้นมา วับอ่าตอนนี้หัวเราก็กลับคืนมาแล้วจ้า เอ้า แล้วพาราโลซอโลฟัสล่ะ หัวมันไปไหนเนี่ย หัวมันหายอ๋อหัวอยู่ตรงนี้เอง อ๋อตอนนี้หัวก็กลับคืนมาครับ ส่วนเจ้าไดโนเสาร์นั้น ถูกจัดการไปหมดเรียบร้อยในที่สุดครับ ทุกตัวก็เลยอยู่กันอย่างมีความสุข และไดโนเสาร์ก็ ตายไปเลย อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Pao Story แล้วก็ช่องกระโจกออนด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเพื่อนๆด้วย บ๊ายบายว้ารถมาประจันหน้ากัน